ณัฐพงษ์วงศ์กวีไพโรจน์ครับก็ที่เด็กๆนักแสดงรู้กันในนามครูเอ
ผมบิลลี่ ภัทรชนน อ่อนสอาดนะครับ รับบทเป็นพญาในเรื่องลางสังหรณ์ครับ
เบ้บ ธนทัต พรรณวิริยะกุลครับ ในเรื่องรับบทเป็นธารครับ
ภูมิณัฐภาสนะครับ รับบทเป็นธงไทยในเรื่องลางสังหรณ์ครับ
แทค พงศกรครับ ในเรื่องรับบทเป็นเข้มครับ
ผมเฮงอัศวฤทธิ์ พินิตกาญจนพันธ์นะครับ รับบทเป็นชโลธรครับ
เซอร์ไพรส์นะครับ ปิฐิกร ศิริพรสวรรค์ครับ ก็ในเรื่องลางสังหรณ์รับบทเป็นสิงห์นะครับ
แก๊ปจักริน ภูริพัฒน์นะครับ รับบทเป็นใหญ่ในซีรีส์ลางสังหรณ์ครับ
ที่ผ่านมาก็มนตาลายหงส์นะครับ แล้วก็สายลับลิปกลอส แล้วก็สคูเทล The Series ตอนนิทานอีสป แล้วก็ ละครเวที แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเหมือนแบบสอนล่าสุดก็คือแก๊ป The Series ครับ ครูเอก็คือเป็นครูครับใช่ทุกคนก็จะงงเวลาถ้าเกิดเหมือนแบบนักแสดงคนอื่นๆที่ไม่รู้จักเวลาเห็นนักแสดงเขาเรียกครูเอครูเอหรือทีมงานเรียกครูเอเนี่ยทุกคนก็จะงงว่าผมทำไมคนถึงเรียกว่าครูเอจริงๆเป็นครูสอนการแสดงด้วยนะครับเห็นอย่างนี้ก็คือ เป็นครูด้วย อาจจะไม่เชื่อแต่เป็นคุณครู
ตัวพญานะครับเป็นเจ้าหน้าที่หนุ่มไฟแรงนะครับผมที่เราจบมาจากทหารอากาศ ทหารอากาศแล้วเราก็ได้มาเข้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพราะเราต้องการความท้าทายในการทำงานในการไปที่แบบผมแล้วเขาก็เป็นคนที่เปรียบเสมือนไฟที่แบบว่า ร้อนแรงตลอดเวลาเป็นคนมุทะลุเป็นคนที่ทำอะไรตรงไปตรงมาเป็นคนที่รักความยุติธรรมเป็นคนที่ใช้ใจนำมากกว่าสิ่งอื่นใดถ้าสมมุติว่ามีกฎระเบียบอะไรต่างๆเขาจะทำตามกฎระเบียบแต่ว่าถ้า มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาก็จะไม่ทำเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความกลม
ธารเนี่ยชีวิตของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่าเจออะไรมาเยอะมากทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็ เรื่องที่มันพัวพันมาจากอดีตชาตินะครับตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่แบบออกจะร่าเริงหน่อยจากที่เป็นคนที่ร่าเริงเนี่ยแสดงออกมาหลายๆอย่างว่าดูเหมือนแบบเป็นคนเครียดๆเศร้าๆแล้วก็รวมถึง ลางสังหรณ์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นลางสังหรณ์ที่มีแต่เรื่องที่ร้ายๆเกิดขึ้นเขาจะเห็นแต่ภาพร้ายๆเพราะฉะนั้นแล้วแบบการที่แบบว่าเห็นลางสังหรณ์ล่วงหน้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีสำหรับธารเลยครับ
คือธงไทยเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในทีมสืบสวนสอบสวนพิเศษนะครับธงไทยเนี่ยเขาเป็นคนที่รักในการทำงานมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำงานนะคือธงไทยเนี่ยเขาจะเป็นสายวิชาการครับ จะเป็นพวกที่ทำอะไรก็ตามหรือพูดอะไรก็ตามเนี่ยจะมีเหตุผลมารองรับทุกอย่าง คือต้องมีข้อมูลหลักฐานเนี่ยเขาถึงจะพูดนะครับเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรตาม จินตนาการหรือว่าทำตามอารมณ์ครับเขาจะทำเป็นหลักเป็นผลนะครับ คือการทำงานของธงไทยเนี่ยจะทำเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ในกฎระเบียบ เชื่อฟังคำสั่งของสารวัตรแล้วก็ทำตามกฎของ ที่นั้นนะครับ
เป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์ขำขันตลอดเวลาครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นคนที่แบบว่ากวนๆเพื่อนๆคอยแกล้งเพื่อนในทีมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บอกก่อนว่าเขาจะเป็นคุณหมอจิตแพทย์นะครับ ซึ่งมีหลายบุคลิกในตัวมาก จะเป็นคนสุขุม พูดน้อยต่อยหนัก แล้วก็มีความอบอุ่นวงเล็บเฉพาะกับธาร อันนี้คือใน part ของการเป็นหมอ ส่วนใน part อีก part หนึ่งซึ่งในอดีตชาติเราได้รับบทเป็นพญานาค ด้วยความที่เราเป็นพญานาคชั้นปกครอง ก็จะมีความใช้อำนาจ แล้วก็มีความใช้โทสะนำค่อนข้างสูงครับ character จะเป็นประมาณนี้ครับ
Character ของสิงห์จะเป็นคนที่เงียบๆ แต่ว่ามีความเฉลียวฉลาดมาก ในการแฮ็กข้อมูลต่างๆ ในการใช้คอมพิวเตอร์ในการแฮ็กข้อมูล แล้วก็นำข้อมูลที่ได้มาปะติดปะต่อคดีต่างๆ แล้วก็นำมาให้หน่วย IDF ครับ
เราจะเป็นคนมุทะลุแล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไร จะเป็นคนลุยลุย ลุยมากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างจะดุดัน โดยตามชื่อเลย ก็คือจะเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ใช้พละกำลังอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ด้วยความแข็งข้างนอกของตัวใหญ่เองนะครับ ข้างในเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์คนรอบข้างประมาณนึงเลย เพราะว่าก็จะเก็บรายละเอียดความรู้สึกของคนรอบตัวตลอด โดยเฉพาะกับธารที่เป็นน้องชายของตัวเอง เพราะว่าเราก็ค่อนข้างจะรู้เรื่องของธารตั้งแต่เด็กเพราะเราก็โตมากับธารนะครับ ก็รู้เรื่องของธารมาตลอดว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างทำให้ธารก็จะเป็นคนที่ใหญ่แคร์ตลอด แต่ด้วยความที่ว่าการแสดงออกแบบใหญ่เนี่ยเขาก็แสดงออกด้วยความแบบเฮฮาปาร์ตี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับ จะไม่ใช่สายดราม่าซึ้งอะไรเท่าไหร่ฮะ
ผมเป็นคนที่ชอบความถูกต้องอ่ะคือบางครั้งถ้ามันไม่ถูกต้องอ่ะมันจะมีความขัดใจในตัวเราแต่ว่าเราก็ต้องดูสถานการณ์ณตอนนั้นด้วยว่าแบบว่าเอ๊ะมันทำแบบนี้แล้วมันดีไหมอะไรยังไงแต่ถ้าเป็นตัวพญาถ้าไม่ถูกต้อง เขาสวนเลยเขาพุ่งทำไมครับทำไมถึงไม่ถูกต้องเหตุผลอะไรถ้าผมทำแบบนี้ไม่ได้เหรออะไรเงี้ยผมว่าสิ่งนี้คือมันเหมือนและต่างในเวลาเดียวกันมีเรื่อง mindset ที่เราก็เป็นคนอยู่ในขอบเขตกฎระเบียบ แต่ว่าถ้าสิ่งนั้นมันถูกหรือมันผิดมันทำให้คนรอบข้างของเราเพื่อนพ้องของเรามันเกิดแบบไม่ happy กับการทำงานอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบว่าจะเป็นคนไกล่เกลี่ยเป็นคนจัดการแต่ว่าเราจะไม่เป็นคนพูดต่อหน้าเหมือนพญาเราจะเป็นคนที่แบบว่าหาวิธีจัดการแบบไปคุยกับพี่อะไรเงี้ยเพื่อให้น้องหรือคนรอบข้างของเราสบายใจในการทำงานมากขึ้นใช่มันมี mindset ที่เหมือนกันแต่ว่าวิธีการในการที่จะปฏิบัติมันแตกต่างกันและที่สำคัญ ผม หวงคนของผมมาก ของผมนะบิลลี่นะใครอยู่ในแก๊งผมอะไรเงี้ยเรียกแก๊งแล้วกันหรือว่าคนที่ผมแบบ ชอบหรืออะไรเงี้ยผมจะแบบ protect เต็มที่ พญาก็เหมือนกันพญาในเรื่องทุกคนก็จะได้เห็นว่าเขาต้องการปกป้องคนของเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องนั้นน่ะแม้จะลำบากแค่ไหนอุปสรรคมีมากแค่ไหนจะเจอเรื่องที่แบบ ไม่คาดฝันแค่ไหนเขาก็จะช่วยแล้วก็สู้เพื่อคนของเขาครับ
สิ่งที่เหมือนเลยสำหรับธารก็คือ ธารเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะ เพราะว่าเขาเห็นอะไรไม่เหมือนคนอื่น แต่ความ contrast ของธารก็คือตัวเขาเองเนี่ย มีลางสังหรณ์ที่คนอื่นไม่เห็น มันก็จะต้องเป็น หน้าที่ของธารที่ธารจะต้องแบบว่า หาความจริงให้ได้จากที่แบบสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เรื่องนี้เนี่ยแหละแบบมีความใกล้เคียงกับตัวเบ้บเพราะว่า เบ้บเองอ่ะก็แบบเป็นคนชอบสายมูอยู่แล้วไงมูหนักอยู่ใช่แต่ว่าถ้าถึงขั้นแบบเห็นลางสังหรณ์อะไรล่วงหน้าเหมือนธารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เคยครับความแตกต่างเลยก็คือ สิ่งที่ธารเขารัก คนที่เขารักครอบครัวเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะห่วงมากเขาจะต้อง เสียครอบครัวไปตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่แบบว่า ยากเหมือนกันสำหรับตัวเบ้บที่จะมาถ่ายทอดความรู้สึกของธารออกมา เพราะว่าเราเองอ่ะเป็นคนที่ชอบอยู่กับเพื่อนฝูงชอบแบบ enjoy ออกไปแบบว่าทำอะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนว่าความ dark ตรงเนี้ยมันแตกต่างกับเรามากๆที่ความเป็นเบ้บกับความเป็นธาร
สิ่งที่เหมือนกับเราของธงไทยก็คือการตั้งใจในการทำงานหรือว่าทำอะไรสักอย่างนะครับคือว่าในเมื่อเรามี goal หรือเป้าหมายแล้วเนี่ยผมก็จะทำให้มันสำเร็จเลยแล้วก็ตั้งใจมากๆในการทำงานแล้วก็ธงไทยเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบคิดวิเคราะห์หรือว่าชอบสังเกตนะซึ่งก็ตรงกับ บุคลิกของตัวเราที่ภูมิชอบสังเกตพฤติกรรมคนแล้วก็ทำความเข้าใจในพฤติกรรมของคนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ เหมือนกับเราเลยทีเดียวอะไรที่แตกต่างนะครับก็ คือธงไทยเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดอะไรตามหลักความเป็นจริงแต่ว่าภูมิเนี่ยก็จะมีการที่คิดอะไรอาจจะ จินตนาการในหัวเนี่ยเยอะหรือว่าคิดอะไรเว่นเวอร์จินตนาการเพราะว่าความสุขของเราเนี่ยก็ชอบเป็นประมาณนี้ก็จะแตกต่างกับเขาตรงนี้ที่เขาคิดอะไรตามหลักความเป็นจริงอยู่เสมอครับ
ตัวละครของเข้มกับตัวผมเองอ่ะมีความคล้ายกันมากเพราะว่าในชีวิตจริงผมก็เป็นคนที่ตลกอยู่แล้วครับก็เป็นตัวเฮฮาในกลุ่มดีกว่าครับสร้างความแปลกในกลุ่มเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวโจ๊กตัวขายขำในกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ชีวิตจริงก็เป็นคนรักเพื่อนเหมือนในเรื่องเลยครับเพราะว่าเข้มเป็นคนรักเพื่อนมากเวลาเพื่อนมีปัญหาอะไรก็จะคอยช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็ปกป้องเพื่อนครับถึงจะเป็นคนที่ตลก แต่ก็ไม่ตลอดครับผมก็มีบทที่จริงจังบ้างอะไรเงี้ยผม
ในส่วนของความเหมือนน่าจะเป็นการที่ก่อนที่เราจะพูดอะไรเราจะต้องคิดก่อน คิดก่อนพูดแล้วก็จะมีความ หวงของอันนี้จะเหมือนผมมากผมจะเป็นคนที่หวงของถ้าอะไรที่เป็นของเราอะไรเงี้ยด้วยความที่ถ้าเรามีอะไรที่เป็นของเราเราจะดูแลเราจะไม่อยากให้ใครมายุ่งหรือใครมาทำให้ของของเราเสียใจอะไรแบบนี้ครับแล้วก็จะมีความเป็นคนจำว่าใครทำร้ายเราทำร้ายความรู้สึกเราความเหมือนเนี่ย ประมาณนี้ถ้าเป็นความต่างเฮงรู้สึกว่าจะเป็นการที่ตัวผมเองจะไม่ชอบบังคับใครผมจะไม่ชอบใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ พยายามที่จะควบคุมไม่ให้ตัวเองแบบว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์ครับไม่ชอบตัวเองในเวอร์ชันนั้นครับ
แล้วก็ส่วน character ที่คล้ายกับตัวละคร ในชีวิตจริงนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงกับชีวิตจริงเท่าไหร่แต่จะมีตรงบางส่วนในการที่ใช้คอมในการทำงานครับแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกันใช่ครับ
ความเหมือนเลยอย่างหนึ่งคือความแคร์คนที่แสดงออกมาคล้ายๆกันระหว่างผมกับใหญ่ก็คือเราจะเป็นคนที่แคร์คนเหมือนกันแต่แสดงออกแบบไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็นห่วงขนาดนั้นแบบชัดเจนว่าเราจะแบบโอเขาหรือว่าอะไรเงี้ยครับจะเป็นแบบเฮ้ยเป็นไรปะวะอะไรอย่างงี้มากกว่าชวนเขาเฮฮามากกว่าติดตลกไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับแต่ความแตกต่างเลยคือความมุทะลุ เพราะว่าด้วยความที่ว่า character ของใหญ่เองจะเป็นคนที่คิดไม่เยอะครับคือลุยไว้ก่อนมีอะไรขอลุยไว้ก่อนแต่สำหรับตัวแก๊ปเองเนี่ยจะเป็นคนที่ คิดเยอะค่อนข้างจะคิดก่อนทำอะไรเงี้ยครับก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้ครับ
พญาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้ผมโตขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในการทำงานมุมมองต่างๆ แล้วก็ให้เราได้เห็นเหรียญสองด้านในการที่แบบ เราทำอะไรปุ๊บ เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำนะ อย่างที่บอกครับว่าตัวละครมันโตมาก แล้วก็ตัวละครเจอเรื่องราวอะไรต่างๆ ไปเจอแบบช่วยคนจับโจรจับผู้ร้าย ซึ่งตัวจริงๆของเราอะเราไม่เคยเจอเลย แล้วเราจะทำยังไงให้เรามีประสบการณ์ตรงนั้นมา ซึ่งดูหนังเยอะมาก แล้วก็คุยกับครูเอเยอะมากทำ workshop scene ต่อ scene แล้วก็แบบ discuss กันว่าเออ scene นี้ถ้าเป็นพญาเขาจะคิดงี้ เพราะว่าเขาเห็นภาพนี้ปุ๊บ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 ครูเอก็จะใส่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็อ๋อเฮ้ยมันมากกว่าที่เราเห็นเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าสนุกมากครับกับการได้เล่นตัวละครตัวนี้ ได้ประจนภัยไปกับตัวละครนี้ เพราะเรื่องนี้เรียกได้ว่าบู๊ รัก CG ทุกอย่าง ผมดีใจมากที่ผมได้เล่นเป็นตัวละครพญาแล้วก็ไม่อยากให้จบอะครับ อยากเล่นไปเรื่อยอยากแบบว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบด้วยครับ รู้สึกว่าอยู่ในโลกพญาแล้วมันมีความสุขอะไม่อยากให้จบ อยากให้จบไหมครับ ถ้าไม่อยากให้จบต่อภาคสอง
เขารู้สึกเยอะมากเลยนะ เพราะว่า ตั้งแต่รู้ว่าจะได้มา รับบทธารในเรื่องลางสังหรณ์นี้ก็ ทำการบ้านหนักมากครับ ทั้งพี่เซนต์แล้วก็พี่เชน แล้วก็ทางค่ายเนี่ยก็ได้ส่งเราไปเวิร์กช็อปต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเป็น ตำรวจเลยตั้งแต่พื้นฐานเลย หรือว่า advance ขึ้นมาหน่อยก็คือไปเรียนกับคุณครูที่เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษแบบจริง ๆ แล้วก็เรื่อง physical body ร่างกายของเรา มันค่อนข้างที่จะไกลกับอาชีพที่เป็น ตำรวจทหารปฏิบัติการพิเศษเนี่ยค่อนข้างไกล ใช้เวลา 3 เดือนกว่าในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งก็ยากอยู่เหมือนกันครับในการเข้ายิมเข้าฟิตเนสแล้วก็สร้าง routine ต่างๆ แล้วก็ความยากอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การกินการมีวินัยในการออกกำลังกายเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่พยายามอย่างหนักเลย ตอนนั้นน้ำหนักอยู่ประมาณ 52 แล้วก็ up ขึ้นมาเป็นประมาณ 62 63 แต่ว่ามันก็ไม่คงที่เพราะว่าเราเป็นคนผอมง่าย เรื่องของการบู๊ในละครอะไรเงี้ยชิลมากครับ เป็นคนที่แบบมาพร้อมลุยอยู่ตลอดเวลา ชิลมากก็ happy อันนี้แอบเล่าได้ไหม นอกเรื่องนะก็คือก่อนที่แบบว่าจะได้แบบทุกอย่างเหวี่ยงให้ได้มาเจอกันเนี่ย เราก็ไปมูมาเหมือนกัน ไปมูไปไหว้พญานาคอะไรอย่างนี้มาเนี่ยแหละ ก็เชื่อว่า ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ที่ได้มาเป็นธารก็ขนลุกอยู่เหมือนกัน
ความรู้สึกเลยก็คือเรื่องซีรีส์ลางสังหรณ์กับตัวละครธงไทยเนี่ยเป็นเหมือนเส้นทางแรกในการเป็นนักแสดงของเรา ก็เปรียบเสมือนธงไทยเนี่ยเป็นเพื่อนคนแรก เราก็ต้องทำความรู้จักเพื่อนใหม่ถูกไหมครับ เราก็ทำความรู้จักเขาศึกษาเขาพฤติกรรมเขาเป็นยังไงชอบอะไร ทัศนคติ mindset เขาเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องทำความรู้จักกับเขาพอเราเข้าใจเขาเรียนรู้เขามากขึ้นเนี่ยเราก็กลายเป็น best friend กัน
แตกต่างผมว่าค่อนข้างเหมือนเล่นเป็นตัวเองแหละครับ โชคดีมากๆที่ได้รับ เรื่องการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับทำ character ให้มันดีที่สุดแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องการใช้คำพูดศัพท์ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำการบ้านหนักพอสมควรก็ อยากทำเต็มที่สำหรับการได้รับโอกาสที่ได้เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกภูมิใจครับหลังจากที่ถ่ายทำไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำผลงานออกมาดีมากไม่ว่าจะเป็นฉากนี้ฉากนี้เราก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยผมประทับใจไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นได้อะไรเพราะว่าก็มีทุกคนคอย support เสมอครับผมตั้งแต่เริ่มถ่ายจนหลังถ่ายเลยขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่คอย support ผมคอยสอนผมในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงทุกอย่างอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกภูมิใจครับที่ตัวเองทำได้ขนาดนี้แล้วก็ได้มาเล่นในเรื่องนี้แล้วก็เจอทีมงานพี่ๆทุกคนแล้วก็เจอ ทุกอย่างเลยมันคือมันดีมากๆสำหรับเรื่องแรกของผมครับ
อย่างแรกเลยคือผมภูมิใจมากครับมันเป็นโอกาสใหญ่สำหรับผมเป็นตัวละครที่ยากมันเป็นโอกาสใหญ่สำหรับผมเป็นตัวละครที่ยาก ผมต้องขอบคุณก่อนเลยที่เห็นแล้วก็เชื่อมั่นว่าผมจะสามารถรับบทนี้ได้แล้วก็ รู้สึกภูมิใจในตัวทีมงานในตัวเพื่อนๆถ้าให้ย้อนกลับไป วันนี้เราได้ดู trailer แรกออกมาแล้วเราเห็นผลงานแล้วถ้าให้ย้อนกลับไปผมคงเชื่อว่าไม่มีใครคิดว่าเราจะทำกันได้ถึงขนาดนี้พอผ่านมาจำนวน 40 คิวมันเป็นอะไรที่ถ้าย้อนกลับไปเริ่มใหม่เราคิดว่า เราจะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่พอมันออกมาแล้วก็คือภูมิใจมากครับภูมิใจมากมันยากมันมีหลาย part หลายส่วนที่ยากมาก แล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ตัวละครนี้เลือกผมเชื่อมั่นในตัวผมให้ผมมารับบทบาทนี้ครับความรู้สึกที่ได้เล่นในเรื่องลางสังหรณ์รู้สึกท้าทายครับท้าทายมากเป็นบทบาทใหม่ ที่ต้องโตขึ้นอีกแล้วแล้วก็ตัวละครมีหลาย layer มากขึ้นซับซ้อนมากขึ้นมีเรื่องของคิวบูเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะต้องย้อนอดีตไปเป็นพญานาค เป็นพญานาคไม่ใช่พญานาคธรรมดาด้วยเป็นพญานาคที่ต้องปกครองคนอื่นอีกแถมยังตามมาชาตินี้ต้องมาเอาของของเราคืนอีกเนี่ยครับเป็นความรู้สึกที่ท้าทายแล้วก็ยากแต่ก็ภูมิใจมากครับ ตอนนี้ยังนึกจำได้ถึงวันแรกที่เราเวิร์กช็อปกันอยู่เลย ว่าโอ้โหกว่าจะผ่านมาเวิร์กช็อปกันหลายคิวมากลุยกันมาหลายคิวมากวันนี้ผลงานออกมาแล้วก็หายเหนื่อยครับ
ความรู้สึกตอนแรกที่ได้บทมาผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากแต่ว่ามีความกังวลแล้วก็ความเครียดอยู่ไม่น้อยพอสมควรเพราะว่ามันเป็นบทที่ไกลตัวเรามากแล้วเราต้องเป็นคนที่ไกลตัวเองมากๆแบบไม่เคยทำเลยในชีวิตจริงมาก่อนก็เลยรู้สึกเครียดมากๆเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็รู้สึก ประทับใจมากในตอนที่เล่นเป็นบทตัวละครสิงห์ครับผม
ครูเอเขาก็วางมาให้เราเป็นคนที่แบบมันค่อนข้างมีมิติในการเล่นเยอะแต่การแสดงออกมามันจะเป็นในทิศทางติดตลกอะไรอย่างนี้มากกว่าครับแต่ชั้นเชิงในการเล่นมันก็หลายชั้นตรงนี้มันเลยสนุกมากครับเพราะว่าเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำเพราะด้วยความที่ว่าตัวผมมาชอบออกกำลังกายอยู่แล้วชอบคิวบู๊ชอบอะไรอยู่แล้วครับแล้วยิ่งได้เล่นลางสังหรณ์ก็คือบู๊เกือบทุกคิวเลยก็ชอบมากแล้วก็การกำกับคิวบู๊ของทางทีมงานเนี่ยคือเป็นคิวบู๊ที่ไม่ใช่แค่เตะต่อยธรรมดาครับสนุกมากแล้วก็ได้บู๊กับอาวุธปืนอีกได้บู๊ในชุดสวาทอีกอะไรเงี้ยครับก็เป็นความใฝ่ฝันของเด็กชายเลยแหละ <laughs> มันมากครับแล้วอีกอย่างพอเราได้มาอยู่ใน production ที่จัดเต็มขนาดเนี้ยครับภาพที่มันออกมาตอนที่เราแสดงออกไปแล้วสิ่งที่มันได้ออกมาที่เราเห็นนะครับมันก็ถือว่าคุ้มค่ามากต้องบอกว่า เป็นความรู้สึกที่ดีมากมากจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลางสังหรณ์นะครับ